สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านมารีวิวนะคะ ตัวเลเซอร์ AKITA ห้า เส้นนะคะ แสงสีเขียวเลยนะคะ พร้อมกล่องเก็บอย่างดีเลยนะคะ พร้อมขาตั้ง หนึ่งจุดห้า เมตรเลย ตัวนี้นะคะ มาดูกันใกล้ๆ ตัวนี้จะเป็นรูปทรงแบบใหม่นะคะ จะเป็นแบบยางกันลื่นนะคะ แล้วก็หล่นนะคะ เวลาหล่นมันจะมีการกระแทกให้นะคะทำให้ body ไม่เสียหายนะคะ ในกล่องนะคะเราจะมีฐานมาให้เลยนะคะสองก้อนนะคะ พร้อมที่ชาร์จนะคะอ่าเวลาใช้งานใช้ไงนะคะ เราเอาฐานนะคะ มาเสียบตรงนี้ด้านข้างนะคะ นี่นะ อ่ะดันลงไปเสร็จปุ๊บเราเปิดเครื่องนะคะ ตรงนี้กด on หมุนมาเป็น on นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดนะคะ ก็อ่ะมาดูเส้นกันนี่นะคะ มาดูการใช้งานกันนะคะ ตัวนี้นะคะดูตรงนู้นนะคะ จะมีจุดสีเขียวเข้มนะคะ เพื่อจะได้แบบว่าดูสังเกตการใช้งานได้มากขึ้นนะคะ เพื่อมีจุดปรับระดับให้นะอ่าต่อด้วยนะคะ เวลาใช้งานนะคะ ตัวนี้นะคะกด V นะคะ จะเป็นแนวตั้งนะคะ กด H นะคะ ก็คือตอนแนวนอนจะหาย ถ้ากดอีกทีหนึ่งก็คือจะมาเนาะ คือตามนี้เลย แล้วก็สามารถปรับความเข้มแสงความอ่อนแสงได้ กดตรงนี้ค้างนะคะ แสงจะจางลงนะคะ กดตัว H นะคะ ค้างไว้นะคะ แสงจะกลับมาเข้มจนสุดเลยนะคะ ตามนี้เลย ตัวนี้นะคะ ตรงนี้ยังสามารถที่จะหมุนเพื่อปรับองศาได้นะคะ เนี่ยเราก็ค่อยปรับองศา ตามนี้อันนี้ก็หมุนกลับมาที่เดิมได้ ตามนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีตัววัดระดับน้ำให้นะคะ เพื่อจะได้แบบตรงนะคะ เวลาตั้ง แล้วก็มีแนวดิ่งนะคะ สีแดงให้ แล้วก็ตัวนี้ถ้าเราไม่ได้ระดับนะคะ จะร้อง แต่ถ้าเราอยากจะปรับระดับแบบว่าเวลาตั้งบันไดหรืออะไรต่างๆ อยากให้เสียงมันเงียบ เรากดตรงนี้ค้าง อ่ะเราตรงนี้นะ มันดัง เรากดตรงนี้ค้างไว้ อ่ะเครื่องจะเงียบทันทีนะคะ เราก็จะตั้งระดับแนวเฉียงได้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูตรงที่แจ้งกันนะคะ ว่าแสงจะเข้มจริงไหมนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ เรามาเปิดตรงที่แจ้งกันเลยนะคะ แสงมาเต็มๆเลยนะคะ ยังเข้มอยู่เลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงจุดตรงนั้นกัน เราหมุนนะคะ หมุนตัวตัวเครื่อง ดูนะ อ่ะเห็นจุดไหมคะ เนี่ย เห็นปะแสงยังไปถึงตรงนู้นได้เลยนะคะ อันนี้คือไปถึง ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตรได้เลยสบายๆนะคะ โอเค ส่วนถ้าใครสนใจสั่งซื้อตัวเลเซอร์ตัวนี้นะคะ ก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาให้กับแอดมินได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ